สวัสดีครับท่าน ผู้ชมทุกท่านครับ ผมนายกีรติศักดิ์ ภูเก้าล้วน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้า เตาเผาขยะ โดยนำความร้อนมาผลิตกระแสไฟฟ้า ท่านทราบไหมครับว่า บ้านเมืองของเรานั้นในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราผ่าน ยุคต่างๆเป็นเวลาหลายปีติดต่อมาจนทั้งถึงวันนี้ ในอดีตนั้นในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ ที่ทิ้งขยะนั้นก็อยู่ที่บริเวณป้อมยามตำรวจหรือว่าบริเวณหน้าเรือนแพ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดสดของเทศบาลเมืองกระบี่ หลังจากที่ชุมชนโตขึ้น คุณชวนภูเก้าล้วนในสมัยนั้นที่เป็นนายกเทศมนตรี ก็ไปหาที่ฝังกลบขยะซึ่งก็ไปได้ที่ถนนเจริญทรัพย์ซึ่งเป็นที่สาธารณะอยู่ติดกับป่าชายเลน ก็นำขยะ ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นั้นไปทิ้งบริเวณที่ดังกล่าว ทิ้งไปทิ้งมาจนกระทั่งว่าชุมชนเริ่มมีการขยายตัวมีการก่อสร้างบ้านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใกล้กับบริเวณที่ทิ้งขยะ จึงเป็นปัญหาจนกระทั่งว่าจำเป็นต้องย้ายที่ ออกไปที่อื่น ผู้สุดแล้วก็ไปใช้บริเวณพื้นที่ของควนส้มสร้อย ซึ่งปัจจุบันนั้นก็คือ วิทยาลัยสารพัดช่าง และด้านหลังก็จะเป็น ที่ที่เทศบาลเมืองกระบี่นั้นใช้ประโยชน์ในการที่ทำเป็น ศูนย์ในการเพาะพันธุ์ต้นไม้ต้นกล้าไม้ต่างๆเพราะจากการไปทิ้งบริเวณดังกล่าวตรงนั้นแหละครับ ตอนแรกไม่มีปัญหาครับ แต่พอนานวันเข้านานวันเข้าขยะเริ่มมากขึ้น แล้วก็น้ำชะขยะนั้นก็ไหลลงไปสู่คลองนาลาง ไหลไปสู่บริเวณคลองยีหลาดซึ่งเป็นมัสยิดของชุมชนดังกล่าว ปัญหาทั้งน้ำเสียทั้งกลิ่นส่งผลกระทบ จึงจำเป็นต้องย้ายพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ไปอยู่พื้นที่ส่วนตัวของคุณชวนภูเก้าล้วน ที่บริเวณปัจจุบันนั้นก็คือโรงเรียนเทศบาลศรีมหาราช ทิ้งอยู่หลายปีครับผมเข้ามา บริหารงานต่อในปี 2528 เมื่อทิ้งตรงนั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นชุมชนก็เริ่มขยายตัวมากขึ้น จึงเห็นได้ว่า ปัญหาดังกล่าวนี้ก็คงจะไม่หมดสิ้น จนกระทั่งปี 2536-37 กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ได้ให้งบประมาณมาจำนวน รวม 24 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินสมทบของเทศบาลด้วยก็มาซื้อที่ดินบริเวณตรงนี้ครับ 251 ไร่ เพื่อเป็นการ จัดการเป็นบ่อฝังกลบขยะ กระทั่งปี 2538 กรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นก็มาสร้างระบบฝังกลบขยะให้ ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็มีเทศบาลเมืองกระบี่รวมถึงอบต.สายไทยอบต.ทับปริกซึ่งอยู่พื้นที่ตรงนี้กล่าวก็มาฝังกลบขยะ จนกระทั่งขยะมันก็เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น แต่เวลาเดียวกันนั้นการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นั้นก็เจริญเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอ่าวนางเกาะพีพีหนองทะเลต่างๆเขาไปทิ้งขยะอยู่ริมพื้นที่ดังกล่าวก็คือสนามกีฬาที่มีปัจจุบันที่มีการก่อสร้างจนกระทั่งว่าขยะนั้นก็ล้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มีการลงข่าวในหนังสือพิมพ์ พูดถึงเรื่องของความสกปรก พูดถึงเรื่องขยะที่ตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากมาย จึงได้มีการประสานงานบอกให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่นั่น บอกเอาขยะมาทิ้งที่บ่อฝังกลบของเรา ก็จะทำให้ขยะต่างๆนั้นหมดไปกระทั่งนานวันเข้าหลายๆอบต.ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองกระบี่รวมถึงเทศบาลต่างๆ และพื้นที่ใกล้เคียงเช่นอำเภอเหนือคลองอำเภออ่าวลึกก็มา ที่บ่อฝังกลบขยะ บ่อแรกก็เต็มไปในช่วงเวลา 10 ปีก็คือปี 2550 บ่อที่ 2 เกิดขึ้น บ่อที่ 2 เกิดขึ้นแล้วขยะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น จึงเป็นปัญหาว่า บ่อที่ 2 ก็เต็มแล้ว บ่อที่ 3 ก็เริ่มเต็ม ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าชุมชนใกล้เคียงครับ ก็มีการร้องเรียนเรื่องของกลิ่นเรื่องของน้ำ ที่มีการบำบัดแล้วก็ตามเนี่ยครับบอกว่ามันมีการไหลลงไปสู่พื้นดินข้างล่างทำให้น้ำบ่อธรรมชาติใต้ดินนั้นเนี่ยมีปัญหา รวมถึงทั้งแมลงรวมถึงกลิ่นที่ส่งผลกระทบไปทั้งโรงเรียน เรื่องนี้นั้นก็จึงเป็นปัญหา แต่ผมได้เห็นในสิ่งหนึ่งก็คือว่าในปี 2532 เคยไปดูงานเรื่องของการจัดการขยะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ไปเห็นที่โอซาก้าเขามีโรงงานที่ใช้ขยะทั้งหมดนะครับของญี่ปุ่นนั้นเข้าไปในโรงงาน โรงไฟฟ้าขยะ กระทั่งว่าเราได้เห็นว่าการลงทุนในสมัยนั้นเนี่ย 8,000 ล้านบาทก็สูงมากพอสมควร แล้วก็ฝันครับในช่วงนั้นว่าทำยังไงให้เรามีโรงงานกำจัดขยะโดย มาเผาแล้วก็ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าจนกระทั่งว่าในปี 2561 ครับเราพยายามศึกษาดูงาน แล้วก็รวบรวมเอาสิ่งต่างๆ ทั่วประเทศว่ามีที่ใดบ้างที่มีการจัดการขยะ เพื่อที่จะให้ขยะที่ฝังกลบนั้นหมดไป จึงเห็นว่าการเอาขยะมาเผาแล้วก็ใช้ความร้อนของขยะนั้น ใช้เป็นพลังงานในการที่จะได้ผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นการใช้เป็นพลังงานทดแทน จึงได้มีการร่าง TOR มีการจัดซื้อจัดจ้างจนทางได้บริษัท Alliance Clean Power นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็ถือว่า 30 ปีนะครับจากในอดีตถึงปัจจุบันท่านทราบไหมครับว่า ขยะที่ฝังกลบอยู่ขณะนี้ครับเป็นจำนวนถึง 800,000 ตัน ถ้าวางอยู่ตรงนั้นก็เป็นปัญหา ถ้าเราไม่จัดการขยะนั้น มันก็ยังฝังกลบที่นั่น ถุงพลาสติกที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับที่เราใช้อยู่ในตามที่ต่างๆ กว่าจะย่อยสลายได้ครับต้องใช้เวลาที่ยาวนานทีเดียว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยนะครับถุงพลาสติกอย่างนี้ครับ ที่เราเอามาใช้ในการที่จะบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขนมต่างๆเนี่ยครับ ถ้าทิ้งไว้ ลงไปในแม่น้ำลงไปในทะเล ลงไปในป่าชายเลน กว่าจะย่อยสลายได้ต้องใช้เวลาถึง 400 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ครับขยะต่างๆนี้ครับ ที่เราได้มีอยู่ทั้งหมดในเขตเมืองกระบี่นั้น วันนี้ครับ 24 ชั่วโมงเท่านั้นครับขยะนี้ก็จะมาเข้าโรงงานที่นี่ ภายในเวลา 24 ชั่วโมงขยะนี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นการใช้เวลา 400 ปีที่เราฝังกลบไว้ในวันนี้ครับ ขยะทั้งหมดที่เราฝังกลบไว้ 800,000 ตัน ก็จะถูกนำเข้ามาโรงงานแห่งนี้นะครับ เพื่อทำการเผาในแต่ละวันนั้นก็ประมาณ 450 ตัน นอกจากนั้นครับ ตำบลต่างๆที่อยู่ในอำเภอเมือง เทศบาลต่างๆ ที่อยู่รอบนอก ต่อไปนี้นั้นทุกพื้นที่ของท้องถิ่นในจังหวัดกระบี่ของเรา ก็ต้องนำขยะทั้งหมดนะครับมาที่โรงงานแห่งนี้ในการกำจัด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ในเรื่องของขยะต่างๆ ทางด้านของพื้นที่สิ่งแวดล้อม รวมถึงการที่ไปฝังกลบนี่ที่ไม่ถูกลักษณะ หรือว่ากระจายอย่างที่ต่างนั้น ก็จะถูกนำมาที่นี่เป็นการจัดการกำจัดต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมของกระบี่นั้นเนี่ยก็จะเป็นความมั่นใจได้ว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงาม มีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่งดงาม มีอะไรต่างๆนะครับ ที่คนมาแล้วเนี่ยประทับใจ วันนี้นั้นที่บ่อฝังกลบขยะของเราครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้น ตอนที่มี ศาสตราจารย์จากสหรัฐอเมริกานะครับ มาดูพื้นที่ฝังกลบขยะของเรา พอเขามาดูครับเขาถามผมว่า ทำไมคุณเอาขยะมาทิ้งในที่ที่สวยอย่างนี้ ผมก็บอกว่าพื้นที่ฝังกลบขยะของเรานั้นที่เทศบาลเมืองกระบี่ได้เลือกไว้นั้น เป็นพื้นที่ที่แย่ที่สุดแล้ว ฝรั่งก็งงครับ และสุดท้ายก็ยิ้มมาว่าเพราะทุกพื้นที่ของกระบี่นั้นสวยงามทั้งสิ้น ณ วันนี้นั้นพื้นที่ของบ่อฝังกลบขยะ ซึ่งส่วนหนึ่งเรามาให้บริษัท อะไรคลีนทาวเวอร์นั้นได้ใช้เป็นโรงงานกำจัดขยะ เช่าพื้นที่ 13 ไร่ ปีหนึ่งต้องจ่ายมาให้เทศบาล 7 ล้านบาทนะครับเป็นค่าเช่า เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ครับขยะที่เราฝังกลบนั้นที่รอการย่อยสลาย 400 ปี วันนี้จะถูกเอากลับมา เมื่อพื้นที่ตรงนั้นแหละครับได้มีการขุดขยะขึ้นมาแล้ว พื้นที่ที่เราเอาขยะขึ้นมาว่าง ก็จะเอาดินฝังกลบ ต่อไปอนาคตนะครับไม่เกิน 10 ปี พื้นที่กล่าวตรงนี้จะไม่มีขยะที่ฝังกลบนั้นเหลือเลย และพื้นที่ตรงนี้นั้นก็จะเป็นในส่วนหนึ่งที่เทศบาลเมืองกระบี่ได้วางโครงการอนาคตก็คือว่าจะสร้างเป็นสวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่ผมเรียกว่า รีสอร์ทของขยะ หมายความว่าต่อไปนี้นั้นขยะที่มาที่นี่แล้วครับเข้าโรงงาน ขยะที่มีทั้งหมดนั้นก็เอาเข้ามาโรงงานทั้งหมดเพราะพื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกปรับให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ให้เป็นสวนสาธารณะให้เป็นปอดของเมือง เพราะวันนี้ครับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของกระบี่นั้นณวันนี้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกของคนไทย ว่ากระบี่นั้นสวยที่สุดนะครับแห่งหนึ่งของโลก วันนี้เรามาช่วยกันว่าทำอย่างไรที่จะให้ขยะทั้งหมดนะครับ ที่มันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยอย่าทิ้งครับขอความร่วมมือว่าในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นั้นณวันนี้นั้นทุกถนนนะครับทุกตรอกซอกซอย เรามีผู้มารับผิดชอบโดยมีการจ้างเหมาไปแล้วนะครับในทำการกวาดเก็บขยะทั้งหมดลงสู่ถังขยะ และมีรถ ที่กวาดที่เก็บนะครับ แล้วก็นำขนมาที่นี่ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือครับว่าเราเมื่อเป็นกระบี่เมืองสะอาดนั้น ทุกคนต้องช่วยกันครับว่าอย่าทิ้งขยะครับ เรามีถังขยะอยู่แล้วรวบรวมนะครับ แล้วก็วางไว้ในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ ทุกคนก็จะได้ช่วยกันนะครับในการที่จะได้รักษาความสะอาดของเมือง แต่ว่าที่สำคัญครับ รถเก็บขนขยะทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะทำการเก็บขนแล้วก็นำมาที่นี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างๆในเขตหน้าเมืองวันนี้เรามีความสวยงามครับ ป่าชายเลนที่สวยงาม ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับที่ไม่ถูกทำลายวันนี้กลับฟื้นคืนตัวขึ้นมา ก็ขอความร่วมมือครับว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือครับว่าทำอย่างไรให้กระบี่นั้นเป็นเมืองที่สะอาดทำอย่างไรให้คนที่มาที่นั้นเกิดความประทับใจ สมกับคำขวัญของเมืองกระบี่ที่ว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก และก็อีกคำหนึ่งที่ท่านผู้ว่าพินิจบุญเลิศบอกว่าคนกระบี่ดีทุกคน เพราะวันนี้ครับท่านจะเห็นนะครับว่าโรงงานแห่งนี้นั้นเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดของประเทศ อยู่ในพื้นที่ที่สวยที่สุดนะครับ ตรงนี้และนอกจากนั้นแล้วท่านจะเห็นป้ายข้างหน้าครับ จะมี ตัวเลขนะครับ จะมีตารางบอกว่า ความร้อนเท่าไหร่นะที่ปล่องไฟมีเท่าไหร่ต่างๆ นี่เป็นอันนี้จะเป็นมาตรฐานของ ทางกรมโรงงานนั้นกำหนดไว้ นอกจากแผ่นป้ายตรงนี้ครับ ก็จะมีแผ่นป้ายอิเล็กทรอนิกส์ไปติดอยู่ที่หน้าเทศบาล ท่านสามารถไปตรวจสอบได้ตลอดเวลา สิ่งท่านเห็นนะครับ อาจจะมีควันสีขาวๆเกิดขึ้น อันนั้นเป็นไอน้ำนะครับที่เกิดขึ้น จากการนำเอาน้ำเนี่ยนะครับมาลดความร้อนที่ออกไปจากท่อนะครับ แล้วก็ที่ปล่องข้างบนเนี่ยท่านจะไม่เห็นควันเลย เพราะที่นั่นนะครับ มีการป้องกันอย่างดีในการมีตัวกรอง ไม่ให้มีไอไดออกซินออกไป ไม่ให้มีอะไรจับมีตัวจับนะสารที่มันปนเปื้อนออกไป วันนี้ในส่วนต่างๆ เหล่านี้ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจว่า 30 ปีครับจากวันนั้นถึงวันนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ เราก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้ว โรงงานแห่งนี้ก็จะเป็นโรงงานที่ดูแลรักษาจัดการเรื่องของขยะ จัดการเรื่องของสิ่งที่เป็น ความสกปรกนะครับ ที่จะเข้ามาที่แล้วหายไปภายใน 24 ชั่วโมง วันนี้เราก็ถือว่านี่คือความภาคภูมิใจที่บริษัท Alliance Clean Power ร่วมทุนกับเทศบาลเมืองกระบี่ใช้เงินเกือบพันล้านครับที่มาสร้างโรงงานที่นี่ ต่อไปนี้นั้นการจัดการขยะตรงนี้ก็จะเดินไปเรื่อย ภายใต้การดูแลของการควบคุมของกรมโรงงาน การควบคุมของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองนะครับ หรือทางด้านของชุมชนใกล้เคียงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้ติดตามชม ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่เราได้มอบไว้กับลูกหลานในอนาคตว่ากระบี่นั้นจะต้องสะอาด กระบี่นั้นสิ่งแวดล้อมต้องดี กระบี่นั้นจะต้องเป็นสิ่งที่บอกว่าส่งมอบให้ลูกหลานแล้ว จะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าเขาสามารถต่อยอดได้ สามารถที่จะเข้ามานะครับในการที่พัฒนาอย่างอื่นต่อไป วันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมในส่วนหนึ่งของขยะนั้น เราจัดการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบพระคุณครับ